คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ ห้า เมษายนจริงๆก็มีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับเริ่มทยอยกลับภูมิลำเนาหรือว่าต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับคือต้องบอกว่าช่วงเวลาแบบนี้ก็เลยทำให้เป็นช่องว่างนะครับที่มีมิจฉาชีพเขาว่าแฝงตัวนะครับแล้วก็รวมไปถึงใช้ช่วงเวลาดังกล่าวในการซุกซ่อนแล้วก็ลักลอบลำเลียงยาเสพติดไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับล่าสุดตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้มีการจับกุมหกเครือข่ายค้ายาเสพติดนะครับโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบห้า คนพร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้ามากกว่า สิบเก้า ล้านเม็ดรวมไปถึงยาเสพติดประเภทอื่นๆด้วยครับ พลตำรวจเอกชินภัทร สารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปส.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสกัดจับเครือข่ายยาเสพติด หก เครือข่ายซึ่งได้มีการซุกซ่อนยาเสพติดมากับรถกระบะแล้วก็เตรียมลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสานกระจายไปยังพื้นที่ทางภาคกลางและภาคใต้โดยสามารถจับกุมได้หลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นพระนครศรีอยุธยาลพบุรีนครราชสีมาและจังหวัดเชียงรายโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สิบห้า รายพร้อมด้วยของกลางอย่างที่เห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาบ้ามากกว่า สิบเก้า ล้านเม็ดมียาไอซ์ เก้า กิโลกรัมเฮโรอีน สิบสอง กิโลกรัมและแฮปปี้วอเตอร์หรือว่าน้ำสวรรค์ แปดสิบหก ซองเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษซึ่งก็จะมีการสืบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้สั่งการต่อไปด้วยครับ พลตำรวจเอกชินภัทรกล่าวต่อนะครับว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ผู้ค้ายาเสพติดมักจะฉวยโอกาสประชาชนจำนวนมากใช้เส้นทางไม่ว่าจะเป็นสายเหนือและอีสานเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาซึ่งมิจฉาชีพหรือว่าผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยก็จะทำการซุกซ่อนและลำเลียงลักลอบยาเสพติดไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อที่จะกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆเจ้าหน้าที่จะมีการเพิ่มความเข้มงวดจุดตรวจจุดสกัดต่างๆทั้งถนนสายหลักแล้วก็สายรองหรือว่าทางเลี่ยงต่างๆมากขึ้นนะครับ จึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหากพบเห็นรถต้องสงสัยก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะให้ไปตรวจสอบได้และต้องขออภัยหากบางกรณีอาจทำให้เกิดความไม่สะดวกในการจราจรบ้างนั่นเองครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงการแถลงในเรื่องนี้กันครับ
การแถลงข่าวของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่เรา มีทั้งจับไปในเครือข่ายนะครับแล้วก็ ของที่จากแนวชายแดนที่จะเข้ามาจากนโยบายรัฐบาลเนี่ยท่านพล เอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้สั่งการมาแล้วก็ทาง ท่านผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านได้เน้นย้ำในเรื่อง กวาดล้างอย่าให้ยาเข้ามาทางด้านตอนในนะครับซึ่งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดทางตรเราเนี่ย ก็ได้มีการบูรณาการกันนะครับระหว่างตำรวจ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดตำรวจภาคทางกรมน ทางปปสนะครับที่ร่วมมือกันที่ดำเนินการเนี่ยสกัดกั้นพื้นที่ตอนในไม่ให้ไม่เข้ามาพื้นที่ตอนในนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เป็นการที่จับได้ยาบ้าเนี่ยนะครับประมาณประมาณสิบเก้าล้านเม็ดรวมทุกคดีนะครับแล้วก็มีเฮโรอีนด้วยสิบสองกิโลเคตามีนสองกิโลนะครับแล้วก็มียาเสพติดแฮปปี้วอเตอร์เนี่ย แปดสิบหก ซองนะครับที่เข้ามาส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทาง ผู้ที่จับกุมเนี่ยจะ บอกไปนะครับเชิญเลยครับ
การปฏิบัติการ ชุดแรกเนี่ยก็เป็นของปสหนึ่งครับร่วมกับ บกข่าวแล้วก็ข่าวกรองของศูนย์สงครามพิเศษนะครับเราทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่กรุงเทพก็ไปสกัดกั้น ตามเส้นทางตั้งแต่นครพนมนะครับแต่ทีนี้ จะตามไปจนถึงสุดทางก็ไม่ได้ฮะเราก็เข้าจับกุมที่ขอนแก่นนะครับได้ผู้ต้องหาสามคนแล้วก็ ยาบ้าจำนวนเก้าล้านเม็ดครับ ก็นำส่งพนักงานสอบสวนส่วนที่เหลือก็เราจะดำเนินการขยายผลแล้วก็ยึดทรัพย์ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ครับเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสื่อมวลชนทุกท่านครับผมพลตำรวจตรีพลวิเศษสิงห์ผู้บังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดนะครับขอรายงานคดีที่ได้จับกุมในวันนี้ที่มาแถลงข่าวจำนวนสี่คดีครับคดีที่หนึ่งเป็นการจับกุมผู้ต้องหาสองคนครับยาบ้าสองล้านเม็ดครับ เส้นทางลำเลียงจาก จังหวัดเชียงรายนะครับมาถูกจับกุมที่จังหวัดอยุธยาครับคดีนี้เราก็ได้ขยายผลรู้ตัวแล้วครับทั้งผู้ว่าจ้างและผู้รับนะครับคดีที่สองเป็นคดีการจับกุมผู้ต้องหาสองคนนะครับยาเสพติดคือยาบ้าหนึ่งแสนเม็ดที่จังหวัดลพบุรีนะครับหลังจากนั้นเราขยายผลจากคดีที่สองเนี่ยครับที่จับที่ลพบุรีนะครับไปติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้อีกสองคนครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เฮโรอีนมาอีกห้ากิโลกรัมครับคดีที่สามเป็นการจับกุมกลุ่มลำเลียงจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาจับกุมได้ที่ จังหวัดแพร่นะครับเป็นของกลาง ยาเสพติดยาบ้าจำนวนสี่ล้านเม็ดครับทั้งสี่คดีนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้ว่าจ้างและผู้รับปลายทางครับ
กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสองมีผลการปฏิบัติ หนึ่งคดีครับเมื่อวานนี้ประมาณห้านาฬิกานะครับชุดปฏิบัติการได้ประกอบกำลังจับกลุ่มผู้ต้องหาที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้ผู้ต้องหาสามคนรถสองคันเป็นรถนำรถขนของนะครับของกลางเป็นยาบ้าสามล้าน สองแสนเม็ดนะครับเคตามีนสองกิโลและแฮปปี้วอเตอร์เก้าสิบห้าซองครับ ของ ชุดนี้ขึ้นจากธาตุพนมนครพนมมุ่งมาสู่ที่อำเภอวังน้อยสระบุรีอยุธยาครับ
ครับเรียนผู้บัญชาและสื่อมวลชนครับในส่วนของกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามนะครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองห้าหกหกได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับสองคนนะครับเป็นบุคคลที่เฝ้าระวังในพื้นที่ที่ทำหน้าที่ลำเลียงยาเสพติดเข้าพื้นที่ตอนในนะครับได้ของกลางนะครับยาบ้า เก้าแสนเก้าหมื่น เม็ดนะครับ ไอซ์เก้ากิโลแล้วก็เฮโรอีนเจ็ดกิโลครับ ตรวจค้นได้ที่โกดังนะครับบริเวณอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ
เรียนท่านรองผบตรท่านผู้ช่วยผบตรสื่อมวลชนทุกท่านครับหลังจากนี้นะครับหลังจากการจับกุมทั้งหกเครือข่ายเนี่ยทางปปสก็จะร่วมนะครับสนับสนุนกำลังนะครับบูรณาการนะครับขยายผลในทุกมิตินะครับทั้งเรื่องของการขยายผลเครือข่ายและก็การยึดอายัดทรัพย์สินครับขอบคุณครับ
ก็เรียนคุณชาครับก็ สำหรับหน่วยผมนะก็คือหน่วยข่าวกรองทหารศูนย์การหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับก็ได้ร่วมมือกับปปส แล้วก็บชปสนะครับในการที่จะทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในการจับกุมยาเสพติดเก้าล้านเม็ดในเคสนี้นะครับก็มีความรู้สึกก็ ดีเป็นประโยชน์นะครับก็ขออนุญาตเรียนแค่นี้นะครับพี่ครับ
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จากการแถลงข่าววันนี้ก็จะทำให้เราทราบเหมือนเดิมว่ายาเสพติดนั้นได้เข้ามาตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคเหนือและอีสาน และลำเลียงมาสู่พื้นที่ตอนในปริมณฑลรอบกรุงเทพมหานครเพื่อกระจายไปสู่ ในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ทางท่าน รัฐบาลนะครับแล้วก็ทางท่านผบตรแล้วก็ท่านพลเอกชินภัทรสารสินท่านผอสบสเนี่ย ก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ ตามเส้นทางต่างๆนะครับจุดตรวจด่านตรวจต่างๆนั้นจะต้องเพิ่มความเข้มในการสกัดกั้นยาเสพติดนะทั้งจากทางภาคเหนือและอีสานที่เข้าสู่พื้นที่ตอนในโดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ เทศกาลสงกรานต์นะครับกระบวนการลักลอบยาเสพติดเนี่ยก็จะอาศัยในช่วงของประชาชนกลับภูมิลำเนาไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์แล้วก็กลับเข้ามาทำงานตามปกติเนี่ยช่วงนี้จะมีการจราจรสัญจรไปมาทั้งภาคเหนืออีสานเนี่ยประชาชนไปจำนวนมาก ก็จะเป็นช่องโหว่ของโอกาสที่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดก็จะใช้โอกาสนี้ในการลำเลียงยาเสพติดจากแนวชายแดนเพื่อเข้ามานะครับทางปสปสจึงได้สั่งการให้ทุกพื้นที่ที่มีจุดตรวจด่านตรวจต่างๆให้เพิ่มความเข้มและก็กำลังคนที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่เพียงพอและที่สำคัญอย่างยิ่งตามเส้นทางโจรหรือเส้นทางเลี่ยงต่างๆนะครับก็จะเพิ่มกำลังในการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยทหารหน่วยฝ่ายปกครองและก็ปปสในพื้นที่ที่ทำการสืบสวนหาข่าวก็จะเพิ่มความเข้มในการปฏิบัติการในการสกัดกั้นยาเสพติดเพื่อไม่ให้เข้าสู่ที่ตอนในครับ
ตอนตอนนี้นะครับเท่าที่ผ่านมานี่ที่ที่จับได้มาพักหลังนี่นะครับการลำเลียงไม่มีการซุกซ่อนเลย ใส่มาในแคปใส่มาในกระบะใส่มาท้ายรถนะครับแล้วก็บางส่วนนี้ก็เป็นวัสมีพืชผลทางการเกษตรปิดบังมานะครับแล้วก็มีเคสนี่ที่เป็นเฮโรอีนและเป็นยาบ้านี่นะครับพอใส่ในใน ในรถมาใส่ใส่อะไรอะ แก้มรถแก้มรถไว้ข้างหน้าเพราะว่าพยายามสังเกตดูว่ามันไปตีโป่งมาแล้วก็เอาของเนี่ยซุกซ่อนเพื่อหลบตาเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งในก็ยากในการตรวจค้นเนี่ยตอนนี้แล้วก็ได้ได้ที่เราจับมาพักหลังนี้ก็ได้มีมีหลายเคสแล้วนะครับที่ใส่ในแก้ม แก้มหน้าข้างบนล้อยางข้างหน้าเนี่ยนะทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็ใส่มาได้มากพอสมควรนะครับตอนนี้เราก็ได้เพิ่มความ เข้มข้นตรงนี้ไปในการตรวจสอบนะครับ ทะเบียนบางทีก็สับไปสับมาฮะบางทีมีทะเบียนปลอมก็มีทะเบียนตรงก็มีแต่ส่วนมากครับพวกนี้จะใช้ในทะเบียนปลอมซะส่วนใหญ่นะครับที่จะออกมาเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถเนี่ยวันๆวิ่งเป็นหมื่นคันจะให้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทุกนายไปตรวจรถทุกคันเนี่ยประชาชนที่บริสุทธิ์เขาจะเดือดร้อนซึ่งเราก็ต้องอาศัยการการข่าวนะครับการดูดูหลายๆอย่างร่วมกันประกอบกันไปครับเราเคยจับอย่างนี้ได้แล้วนะครับเราเคยจับได้แล้วก็ดูบางทีเราก็ต้องมีประกอบกันหลายๆอย่างทั้งด้านการข่าวก็ตามสังเกตพฤติกรรมก็ตามในการหยุดรถก็ตามเนี่ยหลายๆอย่างที่เราต้องดูร่วมร่วมประกอบกันทุกอย่างนะฮะที่ที่เห็นมาเนี่ยพอมีผิดสังเกตข้อสงสัยแล้วก็จะมีการตรวจค้น เครือข่ายนี้นะครับที่เราจับมาเนี่ยเป็นบางส่วนก็เป็นเครือข่ายเก่าที่เราได้ดำเนินการจับกุมไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเครือข่ายหลายๆเครือข่ายที่ยังไม่หยุดดำเนินการก็ยังดำเนินการค้าต่อคล้ายๆมีตัวตายตัวแทนก็เกิดกันขึ้นมาเนี่ยนะครับซึ่งทางตำรวจเราเองเนี่ยก็ไม่ได้หยุดนะครับในการที่ จะตรวจสอบเรื่องพวกนี้ในเครือข่ายเก่าๆนะครับแล้วก็กอบกับเราก็ได้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินและยึดทรัพย์ไปในใน ในพร้อมกันด้วยนะครับแล้วก็เราก็ก็มีการสืบสวน ต่อไปในการจับกุมเพิ่มเติมในในทุกๆอย่างนะครับซึ่งหลายๆคดีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นเรื่องของคดีเก่าก็มีนะของใหม่ก็มีแล้วเราก็ดำเนินการตรวจสอบและยึดทรัพย์ทรัพย์สินของเขาด้วยนะฮะเราก็ไม่ได้ทางตำรวจเราก็ไม่ได้หยุดนะครับก็ดำเนินการต่อไปโดยเฉพาะก็ก็ได้มอบหมายสั่งให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยไป ร่วมกับทางปปสเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปดูขยายผล นะในการตรวจสอบยึดทรัพย์และซึ่งเคสหลายๆอย่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็ เราก็มีการบูรณาการกันนะฮะระหว่างเรื่องของทางทหารด้วยกรมนด้วยนะครับที่เข้ามามาร่วมมือกันดำเนินการเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับกลุ่มผู้ต้องหานี่เรากำลังสอบปากคำอยู่นะมีการมีการสอบอยู่แล้วเราจะต้องมีการดำเนินการขยายผลต่อไปอีกนะครับเพราะว่ามีหลายกลุ่มที่เรารู้ตัวนะครับเป็นใครอย่างไรที่เราจับมาแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ยอมพูดนะเราก็ต้องด้วยด้วยหลักฐานต่างๆนานาที่มีการเชื่อมโยงกันอะไรกันเนี่ยเราก็ดำเนินการต่อไปครับเฮโรอีนจะส่วนมากนี่นะครับจะออกไปประเทศที่สามซะส่วนใหญ่นะครับทั้งไอซ์ก็ตามเคตามีนก็ตามเนี่ยนะครับก็อาจจะมีใช้ในในส่วนของประเทศไทยในส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเรามันจะออกไปประเทศที่สามไปกันแล้วก็ส่วนเฮโรอีนเนี่ยก็ค่อนข้างจะแน่ชัดที่ออกไปประเทศที่สาม นะฮะทั้งทั้งทั้งไอซ์ทั้งทั้งเคตามีนนะถ้าไปประเทศที่สาม ซะเยอะครับแล้วก็ส่วนยาบ้าเนี่ยส่วนมากก็จะใช้ในประเทศเราเนี่ยครับเพราะหน่วยงานต่างประเทศนี่เขาเขา ซีเรียสอยู่แล้วทุกทุกทุกตัวนะครับโดยเฉพาะ ทางด้านเฮโรอีนเนี่ยเราก็จับได้เนี่ยส่วนมากก็ออกไปประเทศที่สามซะส่วนใหญ่นะครับส่วนประเทศที่ปลายทางเนี่ยเขาก็ได้มีการมาประสานงานกันก็อยู่ตลอดเวลานะครับที่เราก็ได้พูดได้คุยกันเนี่ยเขาก็เกรงว่ายาเสพติดทั้งหลายแหล่เนี่ยจะออกไปสู่ประเทศเขาในความร่วมมือกันเราก็ทำงานใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับจะเป็นจะไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกานะครับเป็นทาง ดี เอ ก็ตามเนี่ยทางเป็นออสเตรเลียจะเป็น เป็นนิวซีแลนด์มาเนี่ยนะฮะแล้วก็ทางประเทศไต้หวันด้วยก็ตามเนี่ยส่งมากที่จะออกไปประเทศ ส่วนใหญ่ออกไปประเทศแถวนี้นะครับเป็นผู้ใช้อยู่ที่นู่นครับมีประสานนะเรามีการแลกแลกแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับทั้งไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างประเทศที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างสหรัฐอเมริกา ประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ไต้หวันพวกนี้เรามีการประสานงานในการร่วมมือกันทำงานอยู่แล้วนะครับโดยก็โดยที่ทางประเทศประเทศพม่าเนี่ยนะฮะเมียนมาที่เราเราก็ได้ทำประสานงานกันอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีประเทศลาวด้วยที่เราดำเนินการนี้ที่พูดคุยกันอยู่ทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้พูดได้คุยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วและเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารถ้ามีเคสไหนที่น่าสำคัญที่น่าสนใจเนี่ยเราก็จะ จะแจ้งข่าวเข้าไปแล้วก็เขาก็จะเขาคือมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันอยู่แล้วทุกวันนี้ครับ Happy Water คงไปไปสถานที่สถานบริการสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยสถานบริการเนี่ยนะครับก็เป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันที่มีเราก็พยายามจะเสาะแสวงหาดูนะฮะว่าดูว่ามันจะเข้ามาทางไหนแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่ทราบประเทศแนวชายแดนเนี่ยก็ก็เยอะพอสมควรที่มันจะเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็ดูก็เป็นห่วงเรื่องสถานบริการสถานเยาวชนเนี่ยโดยเฉพาะท่านท่านผบตรเนี่ยท่านก็เป็นห่วงในเรื่องสถานบริการท่านก็เน้นย้ำไปทางทุกภาคอยู่แล้วนะครับจะเป็นนครบาลก็ตามตำรวจภูธรก็ตามให้ให้ไปช่วยดูซึ่งอันนี้เราก็ได้มีการพูดคุยระหว่างกองทัพด้วยนะครับให้ช่วยฝากดูตามแนวชายแดนเนี่ยทั้งตำรวจทั้งทหารเนี่ยเราก็มีการบูรณาการกันซึ่ง ซึ่ง เนี่ยจะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับตอนนี้เราก็มีการเพิ่มความเข้มข้นในการดู ดูรถนะฮะดูข่าวดูรถข่าวเป็นยังไงมีมีความเคลื่อนไหวแบบไหนอย่างไรบ้างเนี่ยนะฮะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยในการตรวจสอบแล้วตามแนวชายแดนเนี่ยทหารก็ก็มีความร่วมมือกับทางเราอยู่แล้วนะครับเราก็ตรวจสอบกันไปแล้วมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งนโยบายท่านผบตรเนี่ยท่านก็เน้นย้ำว่าให้ให้ดูช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นพิเศษนะครับซึ่งซึ่งตำ ตำรวจเราเนี่ยเราเราทำงานอยู่แล้วไม่ไม่ได้หยุดนะฮะไม่ใช่ว่าพอช่วงสงกรานต์จะมา มามากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันเนี่ยก็ได้ทำงานอยู่แล้วก็ได้เห็นใจนะฮะตำรวจเนี่ยเราก็ไม่เคยได้หยุดเทศกาลเราไม่เคยได้หยุดนะครับแล้วก็ไม่เที่ยวนี้ก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน ทั่วไปนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยถ้าเกิดมีอาจจะลำบากเล็กๆน้อยๆซึ่งเราก็ไม่อยากให้มีผลกระทบในการเดินทางของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับถ้าใคร เห็นเห็นสิ่งที่ผิดสังเกตต้องสงสัยเนี่ยขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยดำเนินการของอย่างนี้มันต้องรวมร่วมมือกันทุกทุกฝ่ายนะครับจะเป็นประชาชนก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเห็นอะไรผิดสังเกตเนี่ยขอให้ให้แจ้งในทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ขอเน้นย้ำนิดนึงนะว่าเรื่องของกลางที่ว่าสิบเป็นสิบล้านเม็ดหรือจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามจะเป็นแสนหนึ่งจะเป็นหมื่นหนึ่งเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเราจับเสร็จปุ๊บเราจะส่งทั้งหมดนะครับเราจะไม่มีการเก็บไว้ที่ที่นี่อย่างที่พี่น้อง ประชาชนทั่วไปที่ได้เห็นอยู่นะท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เราจะส่งทั้งหมดนะครับตำรวจเราไม่ได้เก็บแม้แต่เม็ดเดียวนะครับไม่ได้เก็บเลยเราส่งส่งไปหมดครับเราไม่มีอำนาจการ ที่จะต้องมาเก็บไว้นะฮะก็ ก็ฝาก พี่น้องประชาชนด้วยนะฮะในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันต้องเป็นการบูรณาการกันไม่ใช่ว่าหน่วยงานหน่วยงานราชการอย่างเดียวมันก็ต้องเป็นหน่วยงานของภาคเอกชนด้วยที่เห็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลซึ่งขณะนี้ตอนนี้ โครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยซึ่งเรื่องชุมชนยั่งยืนได้เริ่มคิกออฟแล้วนะฮะได้ได้เริ่มดำเนินการแล้วตอนนี้ซึ่งมีการอบรมกูกอกูขอเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ไปคุยกับผู้นำชุมชนเรียบร้อยแล้วมีการเริ่มโครงการแล้วตอนนี้นะครับในเรื่องของพยายามจะลดผู้ป่วยผู้เสพให้ลงได้มากที่สุดนะครับขณะเดียวกันเราก็มีการได้ดำเนินการพ่อค้ารายผู้ค้ารายย่อยต่างๆนานาในชุมชนเนี่ยถ้าชุมชนไหนที่เห็นว่ามียังมีผู้จำหน่ายนะครับมีอะไรขอให้แจ้งทางตำรวจเรามาเราจะเข้าไปดำเนินการอย่าง อย่างเฉียบขาดนะเพราะว่าจะได้มีจะได้ลดจำนวนการ การค้าการจำหน่ายไปประชาชนเยาวชนเราจะได้ห่างไกลยาเสพติดทันทีครับ